สวัสดีทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่สองเวิร์นสายป่า มื้อนี้ มานอนป่าคืนที่สองพี่น้องคืนสุดท้ายที่เฮาสิได้กลับบ้านมื้อนี้นะ ถือว่าเฮานอนได้สองคืนมานอนอยู่ที่ห่วยสะนำ เขตห่วยสะนำพี่น้องเอ้ย ถือว่า ตอนนี้กำลังเริ่มแจ้งออกแจ้งออกแจ้งออกเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปลัด ลัดเสา โอ้พานศูนย์นอนเจ็บคักอะไรแล้วนะ <laughs> ตื่นเลยลุงพล
โอ้ตื่นแล้วแจ้งแล้วพี่น้องเอ้ยบาด
เนี่ย นี่อ่าดูแจ้งออกแจ้งออกเลย เอาเขาสิไปหาลัดเสาบาทนี่ หนาวเนาะหนาวแห้งอีหลีแล้วเอา ตอนเสาแห้งหนาว อ่ะหาลัดเสา เป็นมะเข่ง แต่นกน้อยกิน แต่ตัวนึงพี่น้อง ตก กระแตมันหากินมะเข่ง จักยังบ่ได้ วาง คือวางนี่วะ โอ้ย มันได้สุกแล้วนี่ มาเลยมาเลย โอ้สวยเติบด้วย เห็ดบดแห้งก็สุดลำใหม่ สุดเลยปลายก็สุด นี่ก็เห็ดบดโอ้ ปลาเห็ดบดแถวนี้ ตัวที่สองกระแตพี่น้อง มีแต่กระแตโอ้ แถว เอายากกระแตมัน มันแหลดมันดิด อ่ะสวยแล้วกลับกลับทับก่อนพันศูนย์ จักมาจากบ่อแล้วเพิ่นก็พยายามกลับเพิ่นเพิ่น เออ ได้ ได้กระแตสองโตเนาะพอได้แล้วหลับเสาขอบเสานี่แหละพ่อ ถ้าพันศูนย์พอแล้วนี่ <laughs> ยังไม่เคยมาจากคนเลย ครับ ยังไม่เห็นไผมา อืม ตัวยังไม่เห็นไผมาจากคนเลยนะ อ่ะมีแต่ถ่าพันศูนย์กับลูกพอดมาแล้วก็เฮาสิเฮ็ดกินข้าวแล้วก็มันกลับบ้านแล้วมื้อนี้ บ่รอดแล้ว มันล่มแห้งหากินยากอีหลีหรอ มื้อสุดท้ายดังไฟทาเบิ่นก่อน โอ้ โอ้เสียงพันศูนย์มาแล้วเสียง โอ้ร้องเพลงมาคือสิมานมันจะแล้ว <laughs> เออ ร้องเพลงมาอีกมานบ่
เป็นเฮามาแต่เป็นโชดสำน้อย
<laughs> เป็นได โอ้
เออเท่านี้ อ่ะ
<laughs> เออ
เออ
บ่ได้ลมเนาะ
อืม
เอ้ย บ่ได้
บักไงรูดแลนไปกันชาเดีย
<laughs>
เป็นแต่
อืม
ปากรูดเรื่อยๆแลนเรื่อยๆ
เอ้ยอ่ะอย่ามัน บัดหากินมันก็บาดมันบัดบ่มันเลย
ไปต้มน้ำ
มันเลยก็บ่ได้กันเลย
ต้มน้ำขึ้น
ตัวนั้นพี่น้อง
ลวก
ไปกินกินข้าวเนาะ
อะไร
กินข้าวแล้วกลับได้บาดนี่ เหยียบละ กลับบ้านกลับบ้าน ไว้มันลมลมแห้งเลยเหรอ
กลับไป
<laughs> บ่ได้ตามคาดหมายเนาะกับสี่ห้าหกสิบเนาะ
บ่ซื้อบ่ซื้อชามสี่ต้น
บ่บ่เสียมันก็เป็นบางบ่อนเนาะ
ถึงเนี่ย เขาเขาใส่ร้ายเขาเห็นไทย
หรือว่ามันเป็นน้ำ น้ำลมบางเทื่อก็มันลมอยู่เนาะ
โอ้ยลูกนี่คักแล้วแต่เก่า
ลมแห้ง แต่เก่าก็ลมได้แต่เก่ามันถือ อ๋อมันก็เป็นบางบ่อนบางบ่อน
บ่
หลายบางบ่อนน้อยนั่นแหละ
เจ้าเห็นมาผลใหม่เขาตามลำห้องอ่ะเจ้าเห็นบ่ มันเขาหักไม้เหม็นบ่เข้าใจอ่ะ
เขาเห็นแต่มาลุนก่อนเนาะ
อืมเจ้าเห็นแต่ป่ะยันเจ้าไปสังเกตเขาสังเกตบ้างนะ
อ่ะเฮาก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะเฮ็ดได้ก็ศูนย์ต้มสัวเนาะ
อืม
ต้มสัวโอเคกันเลย
ผมชั่ว เดี๋ยวแซ่บแล้วนะเดี๋ยวกินเผ็ดน้ำ
ต้มสัวต้องต้มน้ำสนามหลายแล้วมันจังสิเปื่อย
จะหน่อยมัน
อ๋อ กึบ นี่หัว เด้อ เพิ่งเติมได้เพื่อสิเปื่อย บ่ได้จังปรุงกำลังเนาะให้มันพดๆซะก่อน ก็ บ่อยากถือบ่ได้เนาะพันศูนย์เนาะบ่สมว่ากับหลายเนาะมาแถวนี่
บ่ชมบ่ชม
เออแต่ละเขตมันก็บ่คือกัน บัดมานบัดบ่มานแหล้ว แต่เฮา ไปบ่ถึกจุดมัน
มาเติมง่ายพวกไปทางไหนพวกไปไป โอ้ยลืมนะ
ยัง
กลับนี่ ไปจะมาลืมนะ
อ่ะนั่นก็สุก
นี่เขาแล้วสภาพเห็นบทสิพาโล
อืม เป็นไงเลาะเนาะอย่างน้อยเนาะ
โอ้
เมื่อเลย
เมื่อเลย
เมื่อเลย เด้ มานอนสองคืนอยู่นี่เกือบเกือบหิวอาหารติ มาก็มาค่ำพร้อมอีกมันมัน
อืม
นับแต่มือลงเฮือนมาพุ่นนาเนาะ
มันหอดคำ
ครับบ่ได้หยังนะ
มันหอดคำเฮาหายังบ่ทันล่างยังบ่ทัน
เฮา
คำ
หมดแล้วบ่น้ำเจ้า
ยังตุกเดียว
โอ้
เอาไปผูกกระตุก
กินเก่งอะไรเหมือนหาตุก คอยช่องคนตัวตุกขึ้นก็ยังบ่
โอ้ยฮ้อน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  <laughs> จักมันหอนยังจับมันเนาะ
ปงมาแล้วปงเอาไปช่อยนะบ่
เออ บกเติบแล้ว ซอยเลยป่ะ
เออปงช่อยแล้ว
นี่กลางซ่า
กะ ว่าผ่านเติมกินแบบไหน เอ๊ะ บ่
คิดหอดแล้วคนเคยไปเหมือนกัน
เอออย่าเราบุขึ้นหอ บุขึ้นหอแล้วก็ยา
มัน เราเห็นอยู่ว่าสหมาแทนนี่เนาะ เห็น
ไป
เห็นนั่นแหละ
มันเห็นมันแล้วก็พาเดิน
เอ้กู โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
หอน หอนแห้งบ่
เออ แบบสุ่มสดๆอีก
เออ
กินไปทุกแบบเรื่อยๆ
ตัดเป็นตอนตอนสวยแล้วก็หักกัน
พี่ต้องไหน
แล้วมันก็งามอยู่เรื่อง พูดหักเนาะ หัวอยู่
เฮ็ดแบบสั่วบ่ศูนย์
อืม
จะคักเนาะ
ใส่ข้าวคั่วเกลือเป็นนัวดู
เฮ็ดเมนูใหม่กินเมนูใหม่ไปเรื่อยๆ นี่หนังมันออกก่อน โอ้ย
ทิมน้ำหมูแดงเนาะ
ทิมได้ยัง
ว่ามันออกหมดเลยน้ำสมมันกันนะ
อ่า กินแม่มันเลย
อย่าไปแย่อย่าไปแย่เนาะ
ยำแย่ ขี่มันนั่นเอง มีแตะกะ
แม่หัวแม่หัวมันนี่ ศูนย์
แม่แม่ ยำแม่
ยำตัวใด มากินโดยเฉพาะ มันบ่มันบ่ซีเรียสมากิน มันเดือจากเอากลับบ้าน
เออ มาหากินฟังแต่ชื่นติ
อืม หมกหม่ำมัน
อืม กงให้หลายซื่อๆบ่ได้ให้ประโยชน์หยังมันหกงูเยอะกินก็ให้
สม
โอ้แดงเป็นเครื่องดง
ขังดง สมสม
ชมชมแดงชะสดครับ ชมเด้
โอ้ยเสียดายบ่มีผักแพรวเนาะสุดเนาะ
อืม
แต่ผักแพรวใส่คักขนาดเลย
โอ้ หัวทำตัวใกล้แล้วแหละ
ดูก่อน
อืม
สิ
บ้าในเรื่องแล้วนะขอเบิ่งระบาดมัน
เอาดู
เธอโอละนอโดด โอละนอ
เรื่องว่า
อืม
น่ะฮะ
อะไรก็ละ
แล้วครับ กินเขาบ่า
อืม
นี่หยัง อ้าว จัดสถานที่เฮา นี่ โอ้น้ำลายพอได้ละศูนย์เฮาฮะ
บ่มีมาคือ
สดคักๆวะ
นี่นะจุดโลด หอยแมงคนมักชุดหนัก หมดเท่านั้นโลด
สุดยอดของอาหาร อ่ะบอกเจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่นได้เพิ่น
บ่บ่ให้กินดอกตีนมันเนาะมันสิแลนไว้
อืม อ่า เสียนไว้เอาซีนให้เพิ่นเออ อ้าว
งานรถนะ
เอา เจ้าหัวชนะมกินข้าวลูกของหลานแล้วเว้ยให้อยู่ดีไม่แห้ง
เลยให้
อืม
โชคให้มันได้เว้ย
ให้มันได้มืออื่นสิเมื่อได้
ให้เบิ่งให้แย่งสามมาสามคน
อืมเบิ่งแย่งเลยคนสามคนอืม
อืมโศกให้มันเลยมาเมื่อเป่าบ่อยากคักปานนั้นนะ
ดีไม่แห้งอืมโชคให้มันเลย ไปจื้อกันเลย
อืม
อืมเงินในใช้กัน
เมื่อมันทางได้ล่ะสิเมื่อเลยได้ก็ได้เมื่อแล้วมื้อนี้ฮะเฮ้ยมันบ่จำก็ได้แล้ว
เออ อืม โอ้เบิ่งให้แย่งเด้
ว่าบ่สิเอามาให้นั่นลัดนำทางก็แม่นดอก
ห่วยว่าบ่ได้ได้ผ่านค่าฉลามเออลงไปกับเพิ่นสิให้ ทกก็บ่ขึ้นในตีนค่าเครือมันนี่มันได้ลูกจกลูกจกลูกจก
ชมคักเนาะ
ฮะ ลุยลุย
มามามากินข้าวกันพี่น้องมา
มาเด้อมาเด้อ
อืม
อืม
นี่แหละ
แซ่บ
อาหารเช้าเฮา
ๆสัว
ลมมันหากินยาก
สัวยัง
เสือกระรอก
กระแต
สัวกระแต
อืม โตกระแต
สัวแซ่บๆ
อืม ก็แบบเดียวกับกระหอกเดียวกันมันเหมือนกันแหละ
อืม
โตกระแต โอ้มันกินมะเข่งหลายได้ตัวรุ่นน้องสาวนี่
อืม
มันกินมะเข่ง อืมอ่าเท่า
ร้ายแห่งแห่
อืมเนี่ยแล้วมันลบเนี่ย
แล่นเลย
อืม
พังง่ายเห็นแซ่บแล้วพังง่าย อืม หมดอ่า อืม
หมดเท่านั้นเนาะ
อืม
ดูดิศูนย์
อืม
สุดสุดสุด
กินส้ม ต้องกินส้มใหญ่หลายๆครับ เจ้าพันเติมมาหอดอยู่จ้ะ
มันบ่
ยังว่า
ก็ที่กลาง
อืมกินปลานะ
ก็ถือบ้างเนาะ บอกไงก็ยิงก็ได้ครับครับ
ไม่สุด
ไป อิ่มแล้วได้
ฮะได้เศร้าเลยศูนย์
โอ้เศร้าเลยได้
แล้ว
เออ
ด้วยเศร้าไว้สบัดนี้
กินบ่ได้อิ่มก็เศร้าเลยได้
<laughs> โอ้อาหารขัก
โอ้
ยอดแล้ว
อาหารเกิดกินจนเต็มมักกูแล้วต้องว่า ว่าคักนะ ในใจ
อืม
เอาเลยได้บาทนี้นะ
เนี่ย
เอาอีกแหละ
เออ
หัว หัวแน่นอน
อิ่มเลยเศร้าเลยได้บาทนี้นะ
อืม แต่นี่กันเซลๆ คนสามคนกระแตสองตัวมันบ่หมดติ อืม ยังบ่หลาย
เกือบถึงพุลโตชีวิตจะได้
อืม
กระหนาวพุลโตแต่หนาเนาะ
เออ
ลองเบิ่ง
เขาอิ่มแต่ก็มาปิ้งกัน
เออ
หนูเนาะ
อืม
ปิ้งหนูแล้วเขาจังคอยกลับนี่
อืม
ไปเมื่อ
พอแล้วมาฝุ่น
เดี๋ยวมาปน อยู่บ้าน
พอเมื่อผากลูกผากลาน
อืม ยามมันบ่มาน
โอ้แล้วบาด
มันเหนียนเลยแหละ
กูแล้วบ่ฮะ กูไว้แหละ อ่ะเอาก็จะมาเก็บเครื่องเก็บของ กลับบ้าน เก็บเครื่องเก็บของเฮาเนาะกลับบ้าน
เพื่อน
อ่าตัว
ทำแม่ความสะอาดแค่ไหน
นี่ เจ้าเน้นเทมนะฟอมก็ทำมาแล้ว ย่างเฮาบ่ได้เด้ปะบ่ได้เด้ ต้องได้อนามัยอนามัยแล้วจังค่อยเมื่อ อืม นี่ สำคัญคือ ซองกาแฟนะ
อืมต้องทำอะไรอืมหมอคนนี้
นี่ นี่ โอ้ อะ คืนความ ธรรมศาสตร์ให้ธรรมศาสตร์ คือเขาว่าแหละ สำเร็จ
เอา
เด้เด้ยังอยู่เว้ยยังบ่หมดด้วย บ้า
เขาก็เขา
หลายเลย นี่ หมดบาด อ่ะเดี๋ยวมันเลยวะ
เออ
เดี๋ยวมันแล้วก็ สตาร์ทเครื่องเฮาบาดนี่ บึนบึนบึน ใส่กระแจใหญ่เฮาหั่น
จักสิได้บ่ได้สตาร์ทก็ได้
ฮะมัน <laughs> มันหนาววะ
อากาศมันเย็น
อากาศมันเย็น เอิง ว่าที่สิตัดยากเลย จึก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 
ย่อย่อย่อ
แน่
ไปไปสิ อ่า คม
<laughs> มันหนาวมันตอนเช้ามันหนาว
โอ้จะนอนกันเต้ วับวับวับหมดแฮะ
<laughs>
ท่านไม่ย่อมันเมาก่อน
เย็นเย็น
เฮากะติดยากตอนเช้ามัน
เย็น
มันเย็น อันนี้ติดได้ทีนึงแล้วก็ได้ได้ล็อก แกงจักเครื่องเพื่อมันติดได้ เฮ้ยแห้ง เออ เลยไปเลย ลงห่วย อืม โอ้โห เอาเอากาเดินทางกลับบ้านพี่น้องเลย กลับก่อนกลับก่อนเดี๋ยวว่าโอกาสหน้าพบกันไหมพี่น้อง มาตอนนี้ก็ มันอยู่กับคำว่าบ่มันนั่นแหละได้บ่หลายบ่เต็มใจพันศูนย์เพิ่น <laughs> ปกติพันศูนย์ได้หลายแต่บ่มาตัวนี้บ่ได้ปานใดพอได้ แต่ก็พอได้กิน อืม พอ
พอได้หิวเนาะ
เออพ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 อหิว นะจ๊ะ เอาโอกาสหน้าพบกันใหม่พี่น้อง